สวัสดีค่ะ จากช่องเที่ยวไทยชาแนล วันนี้เราจะมาพบกับ 4 จุดเช็คอิน unseen ของจังหวัดตากนะคะ ก่อนอื่นเรามารู้จักคำขวัญของจังหวัดตากกันก่อนนะคะ ธรรมชาติน่ายน ภูมิพลเขื่อนใหญ่ พระเจ้าตากเกรียงไกร เมืองไม้และป่างาม คำขวัญของจังหวัดตากค่ะ เรามาเริ่มจุดเช็คอินของจังหวัดตากกันเลยดีกว่านะคะ จุดเช็คอินจุดที่ 1 ที่เราจะพาไป สะพานแขวนสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ 200 ปี ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองตาก เป็นสะพานไม้แขวนด้วยลวดสลิงสำหรับเดินข้ามแม่น้ำปิง ที่ชาวเมืองตากใช้สัญจรไปมา รวมถึงเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจโดยเฉพาะในยามเย็น จุดนี้แนะนำเลยนะคะ ให้มาถ่ายรูปให้ได้เลยค่ะ จุดเช็คอินจุดที่ 2 ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสิน จังหวัดตาก เป็นศาลคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดตาก ที่ผู้คนโดยทั่วไปให้ความเคารพสักการะ และมาสักการะในแต่ละวันเป็นจำนวนมาก ต้องบอกว่าศาลพระเจ้าตากสินเนี่ยเป็นศาลแห่งแรกของประเทศไทย ที่ถูกสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2490 และอยู่คู่กับจังหวัดตากมามากกว่า 70 ปีเลยล่ะค่ะ จุดเช็คอินจุดที่ 3 ศาลหลักเมืองเก่า ที่บอกว่าเป็นศาลหลักเมืองเก่า เพราะว่าสร้างขึ้นมาก่อนนะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านปากร้อง ตำบลป่ามะม่วง อำเภอเมืองตาก สันนิษฐานว่าศาลหลักเมืองเก่าสร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งตอนนั้นเกาะตะเภายังเป็นเมืองหน้าด่านอยู่เลยล่ะค่ะ จุดเช็คอินจุดสุดท้าย วัดพระบรมธาตุ ตั้งอยู่ในอำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก เป็นวัดเก่าแก่ที่มีพระบรมธาตุเจดีย์ตั้งอยู่ในวัด โดยสร้างขึ้นเมื่อประมาณพุทธศตวรรษที่ 18 วัดพระบรมธาตุในอดีต ชาวบ้านเรียกกันว่าวัดพระเจ้าทันใจ เพราะว่าวัดนี้ประดิษฐานพระเจ้าทันใจ พระพุทธรูปปางสมาธิ ซึ่งเป็นที่สักการะของชาวบ้าน และยังเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของปีมะเมียอีกด้วย ต้องบอกว่าพระเจ้าทันใจเนี่ยมีชาวบ้านที่เคารพนับถือ มาบนขอพรอยู่เป็นประจำเลยล่ะค่ะ 4 จุดเช็คอินที่เที่ยวไทยชาแนลได้พาทุกท่านไปเยี่ยมชม ถ้าชอบกรุณากดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะ